สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ออยนะคะ อยากมาชวนคุยเรื่องที่แม่ๆหลายๆคน อาจจะเคยคิดแต่ไม่ค่อยกล้าพูดออกมาว่าลูกของเราปกติไหม หรือว่าเราทำอะไรผิด ไป แม่ออยก็เคยถามตัวเองทุกวันค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าความรู้สึกแบบนั้น ไม่ได้แปลว่าเราเป็นแม่ที่ไม่ดีนะคะ ช่วงที่ลูกของออยเนี่ยอายุได้2ขวบเนี่ยแม่ออยก็เริ่มรู้สึกว่าทำไมลูกของเรายังไม่พูดนะ ก็คือไม่มี การสบตาเวลาที่เราคุยกับน้องนะคะ เล่นอยู่คนเดียวได้เป็นชั่วโมงนะคะ คนรอบข้างชาวบ้านก็บอกว่าเดี๋ยวก็พูด แต่ว่าหัวใจของแม่เนี่ยมันหลอกไม่ได้ค่ะ แม่เนี่ยให้น้องดู จอมือถือเนี่ย จอทีวีเนี่ยประมาณ2เดือนเต็มๆเลยนะคะ ก็คือ2เดือนเต็มๆเลย แม่ออยก็เริ่มรู้สึก สังเกตน้องทุกวันแล้วก็ เราก็คิดในใจว่า เอ๊ะ ลูกของเราเป็นออทิสติกเทียมหรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็นเด็กติดจอหรือเปล่านะ เราก็เลย ไป search ดูอยู่ใน Google นะ ไป search ดูว่าเด็กติดจอกับเด็กออทิสติกเทียมเป็นยังไงนะ ยิ่งอ่านเราก็ยิ่งรู้สึกผิด เพราะว่ามันมี ความเป๊ะมากๆในหลายๆเรื่องหลายๆอย่าง แล้วก็หลายๆพฤติกรรมของน้อง เพราะว่าแม่เองเนี่ยก็ ใช้ จอทีวีแล้วก็มือถือเนี่ยในการเลี้ยงน้อง2เดือนเต็มๆเลย เพราะว่า แม่ทำงานบ้านแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ ก็คือน้องอาจจะดูจากพฤติกรรมของเราแหละ วันหนึ่งเนี่ยแม่ออยก็เลยตัดสินใจพาลูกสาวเนี่ย ลูกสาวคนโตเนี่ยไป ประเมินพัฒนาการอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ตอนที่คุณหมอบอกว่าลูกของเราไม่เข้าเกณฑ์เนี่ย เราก็โล่งใจละ แต่ว่าคุณหมอพูดอยู่ประโยคนึงว่า มีพฤติกรรมบางอย่างที่เรายังต้องเฝ้าระวังอยู่นะคะ แม่ออยก็น้ำตาซึมเลย แล้วก็ รู้สึกตอนนั้นรู้สึกไม่ดีละ แต่ว่ามันไม่ใช่เพราะว่าเราเสียใจนะ แต่เราก็ต้องรู้แล้วว่า เราต้องเปลี่ยนละ ในที่สุดเนี่ยแม่ก็เข้าใจ แล้วก็ เราก็คิดว่ามันไม่ใช่เพราะความผิดของใครเลยนะ มันคือโอกาสที่เราจะต้องเริ่มต้นใหม่ แม่ออยก็เริ่มลดหน้าจอลงนะคะ วันละนิดนะ เริ่มเล่นกับลูกมากขึ้น แม้จะไม่ใช่ วิธีที่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะต้องเริ่มต้นยังไง เราก็ไม่รู้นะ แต่ว่าก็พยายามที่จะ หยุดเล่นกับน้องมากขึ้น แล้วก็เรียนรู้ไปกับน้องนะคะ ว่าน้องชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะ ให้น้องเริ่มต้นด้วยการ ซื้อแฟลชการ์ดมาให้น้องนะคะแล้วก็ ให้น้องเล่นตัวต่อนะ แล้วก็มันก็เปลี่ยนไปได้จริงๆนะคะคุณแม่ แม่ออยเนี่ยอยากจะบอก แม่ๆเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าลูกของเราช้ากว่าคนอื่นนะคะ ถ้ากำลังตั้งคำถามว่าลูกของเราเนี่ย ยังไม่พูด ยังไม่สบตา ขอให้เราฟังเสียงหัวใจของเรานะคะว่า เอ๊ะลูกของเราเนี่ยมันเสี่ยงไหมเราต้องรีบไปหาหมอทันทีนะคะอย่าไปฟังเสียงคนข้างมากมากให้ฟังเสียงหัวใจของตัวเองว่าเอ๊ะลูกของเรานี่มันมีความเสี่ยงนะเราต้องรีบไปหาหมอทันทีเลยนะคะ มันไม่สำคัญว่าใครจะพูดยังไงนะสำคัญที่ว่า เราเชื่อมั่นแล้วก็ขอให้เราเริ่มต้นแก้ปัญหาให้มันตรงจุดนะไม่มีแม่คนไหนที่สมบูรณ์แบบ แต่ว่าแม่อย่างเราเนี่ยสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ ใครที่เคยรู้สึกแบบแม่ออยบ้างคะ เคยตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราเลี้ยงลูกมาถูกทางไหม ลองแชร์ประสบการณ์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะคะแล้วก็แม่ออยก็อยากให้พื้นที่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ที่เราสามารถคุยกันได้สามารถปลอบใจกันได้แล้วก็ให้กำลังใจกันและกันแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะคุณแม่ไม่ต้องอายนะคะไม่ต้องอายเลยที่ว่าเราบอกว่าเราเป็นแม่ที่ไม่ดีพอเนี่ย เพราะว่า แค่เรารักลูก เราก็สามารถที่จะเป็นแม่ที่ดีได้นะคะ อย่าลืมที่จะกดติดตามแม่ออยไว้นะคะแล้วก็